างนะครับ อ่า นี่เป็นซี่โครง กับไส้หวานนะครับ อ่าเขาจะเอาย่าง เข้ากับบรรยากาศ <coughs> ตอน อ้าวนะครับขึ้นเตาเลย
สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกัน เป็นประจำกับทีมงานเมียนาย จะมีเมนูหยังมาแนะนำติดตามกันไป
กำ
ม่วนอกม่วนใจขาดบ่ได้ก็ยาฆ่าเชื้อ
อ่า นอกไปก้า
มา
จิ้มพอหนุ่มมันหนุ่ม อืม สวัสดีครับ มาแหมได้แล้วครับค่ำมาแรงมาเสาะหาเมนูกับแกล้ม <laughs> วันนี้ตั้งใจว่าจะซื้อจิ้นหมูมันหลาบสักกำ แต่วันนี้กาดนัดเพิ่นบ่มีขายนะครับหมูสด อ่าก็เลยได้ หมูแหมย่างนะครับ อ่านี่เป็นซี่โครง กับไส้หวานนะครับ อ่าเขาจะเอาย่าง เข้ากับบรรยากาศ <coughs> ตอนหน้าหนาวนี่เนาะครับอ่า เย้ครับเดี๋ยวเราจะมาทำ มักก่อนนะครับหมู มันเป็นไส้หวานนะครับ นี่เขาปุกใหญ่ๆเลยนี่ครับ เป็นว่าเรือหมูเอี้ยจะเอาลองมาย่างก่อนนะครับหมูจะ ย่างสูตรใดธรรมดา ซี่โครง มันจะเลาะ นะครับ เชือนเชือน โอ้ เดี๋ยวเขาจะมักให้มันเข้าเนื้อหน่อยนะครับเนาะ อืมครับ อืม นี่นะครับ มีไส้ ย่างเป็นปุกเอี้ยเนาะ อืมนี่ครับ ไหนละเดี๋ยวดูเครื่องมักนะครับมักง่ายๆเลยครับวันนี้ นะครับ อ่านี่นะครับก็มีหากผักชี หอมขาว พริกไทยขาวพริกไทยดำ นะครับเขาจะตำมือนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวใส่ลงไปตะกี้นะครับจะมีน้ำมันงาซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย นะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ นี่เขาจะมักอยู่สองอย่างคือ ชิ้นนี้เขาจะ อ่าบะใส่ อ่านี่นะครับผงกะหรี่นะครับเดี๋ยวนี้น่าจะใส่ขวดลูกบาวมันจะบกินนะครับ เราจะ มักอันนี้ก่อน เดี๋ยวขยำนะครับเอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับเนาะ นะครับ มักไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นไว้เหมือนกันนะครับ ประมาณสองชั่วโมง <laughs> ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเอานะครับ นี่นะครับ หน้าตา ส่วนอันนี้เราจะใส่ ผงกะหรี่ด้วยนะครับอืมอืม นี่ครับ เป็นผงกะหรี่ไป สักกึ่งซองก็พอแล้วก็ครับเนาะมักตึงไส้ตึง นี่นะครับ อืม ก็ สีแตกต่างกันนะครับสีนี่ มันเป็นไข่ งาดำเออนี่นะครับพริกไทยดำ นี่จะออกเหลืองหน่อย นะครับ โอเคครับใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาย่างกันพอนะครับรสชาติจะเป็นยังไง แม่นวล แกงกะหล่ำ ใส่ปลาย่างนะครับ อ่าอันนี้กี่เอามา <coughs> เติมแบบสามขวด นะครับสูตรยาดอง นี่สั่งซื้อผลมานะครับเลย เอาเพิ่มเติมก็คือเอาใส่โบระเพ็ดไปตัวนะครับดองตากแห้ง นะครับ กำลังออกสี ใส่เบิกก่อน อ้าวนะครับขึ้นเตาเลย ใส่ส่งฟิตนั่นกะ ใส่ส่งฟิตนั่นกะ สูตรเด็ดสูตรเด็ดครับ ยาดองสูตรลืมไม่ลง นะครับ แม่พอน้ำจิ้มนะครับ อันนี้เป็น หอมขาวนะครับนะครับแล้วก็พริกหนุ่มย่างไฟย่างถ่านนะครับเนาะ ใส่น้ำปลานะครับ ใส่นักลำไปนะครับ ผงนัว เนาะ โอ้ยผงชูรส มะนาวนะครับ แล้วก็ฝาเขียวเห็นหน่อยนะครับ มันจะได้กลิ่นหอมนะครับ น้ำจะเป็นน้ำต้มซุปนะครับอันนี้มันห้อนอยู่เดี๋ยวก็ใส่นะครับถ้าใส่หมูอี้มันจะเค็มลงไปนะครับเนาะ นะครับใส่น้ำต้มซุปไปเห็นน้อยนะครับ โอ้ เกือบเกือบเกือบ ใส่แห้งแห้งหน่อยนะครับ อืมหอมละหอมละนะครับ มันต้องใส่ ยาดองสักหน่อยกัน อ่า โอ้สะใจ แสบต้องยกยก <laughs> อืม โอ้ไส้หวานนะครับเนาะ อืม ย่างไปเลย ลูกเบากำลังปิกมา ก็แม่บ้านครับ
เอาให้หนูกินนั่นได้เหรอ
โอ้โห แม่บ้านซื้อมาฝาก จับพอดี รอย่างจริง
โอ้ไอ้ให้หนูกินไอ้นี่ตัวได้เหรอ
เอ้ย กับแกมเหมาะล่ำใส่แฮมบึกเถอะ อืม อืม หวาน มาก เขาถ่าเขาถ่า มา อืมลองหมดแล้วครับ ก็สักตีนก่อน โอ้โห
ไปก็ปิ๊กดึกเนี่ยว่าจะปิ๊กเจ้าเนี่ย
ซ้ำ จมละ เล่นสนุกจมละ ฮ่าแก้วเตย จม เล่นสนุกกับเจ้าหมูต้ม เอาแหมบึก อ้ายตายกับยาดองได้กะ ใส่ กับน้ำจิ้ม ที่วัดยะไว้กี้ครับ ดูร้อนๆ อืม ได้อยู่ได้อยู่ อืม เนาะ จิ้มนี่ก็ล้ำนะครับ สูตรโบราณเหมือนกัน อืม อ้าวเราเครื่องดังๆนี่นะ กำ อืม ไส้นี่มีขมนะครับไส้หวานเนาะ
เดี๋ยวของนอกมาทิ้ง
มักกำลังดี
ก็ซอยให้มันเลยก็ได้
เนาะ เลยครับ เดี๋ยวไอ้วัดมาแต่หน้าได้สร้างย่างให้กิน
ไส้พอรอว่าลูกชอบก็นั่นที่เดี๋ยวก่อน
สูตรนี้ โอ้โหซี่โครงครับผมครับ อืม
แม่เอาแม่อย่างมาเอาเข้าไปผสมกันนี่
ใช่ไหมแข่งกะ
บัดใจทำไมมาเอาถุงสีส้มกับถุงสีส้มน่ะเอาไปผสมกับ
อืม
เอาไปผสมกันเฮียเนี่ย
กายแตะมันแรงเนาะ กับข้าวอุ่นไว้ครับครอบครัว โอ้หนุ่มขนาด ช้ำขนาดดู อืม เอามา อืมสักบึกกัน <laughs> ตายเตะ ทำกำ
ยัง
อ่า
ฝาโม่งข้าวหายไปไหนนี่
นอกไปก้า
นี่มาเนาะ
จิ้มพอหนุ่มมันหนุ่ม อืม ใส่ตู้เย็นไว้ อะไรในปากสุดยอด อืม อืมสุดนี่เด็ด เนี่ยพอนะครับเนอะ อืมไอเบียร์เกี่ยวได้สบายมาก
ก็บ่ได้แม่อย่ามาเอาไว้กับคนกี่คน
<laughs> อืม ลูกชิ้น เหมาะขนาดนะครับ นี่ นี่จะแปดให้ลูกเบากินกับข้าวมันแรง แน่เราอ่อนกินได้นะครับ แต่ย่างพยายามอย่าให้มันมันมันไหม้ลงไปมันมีอันนี้ลงไปนะครับ นี่นิ่มขนาดครับซี่โครง โอ้โหไปเดี๋ยวมีภารกิจต้องไป หาพักพวกเขามา <laughs> ให้เบียร์กลับมาแล้วครับคืนนี้สงสัยจะมาแต่ อืมนี่ครับ โอ้นอนดีขนาด มักกระสุดง่ายๆนะครับเนาะของมีในครัวอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้หนาวเนอร์จังไห้นะครับแต่เจ้านี่ สิบสามองศา นะครับ ว่าจะลุกใส่บาตรได้ใส่สักกำ <laughs> หนาวเกิน เนาะอืม เล่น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 ของแต้ รถถอยรถถอย
เดี๋ยวมันมันจะชนไถ
มันมาจุดมันจะตกห้องไว้กันนั่นไปแล้วดอง
มัน ปล่อยมัน
ปกใจ
มันนะ
มันลีลงหันนะ
เออ
เออ
ปล่อยมัน
เอาเอาเอาไปใต้แตก
เข้า
น่ะดูหาแล้ว
ของมันขึ้นได้
อันลำเรือนะดง
โอ้มันถอยได้ขึ้นได้
คือยังมาใส่เกียร์นะ ไม่ลงเนี่ยไม่
มันถอย
โอ้
ใส่แก๊สเนี่ย
โอ้ยไฟใต้แม่แตก
เป็นอะไรแตกกันขึ้นหลัง
กันจนหลังกับพี่ครับเออก็ได้เลยเดี๋ยวพร้อมละ เนี่ย ไม่ตก
กินโดนไปร้อยละไอ้
ฮะ
โดนไปร้อยละ
นี่ นี่ไงคิวไหม
คิ้วสมัยตะเมื่อเฮียบ้านเขาเลิก
คิวเงินแสน
แล้วแล้วอันนี้อันนี้อันนี้เปิดปอดทักปอดแตกมันเอาละ
คิวเงินแสนที่เสี่ยงนี่นะ
มันใจเลย กิ้วยอกก็ภูมิอ่ะ
เออ
ยอกก็ภูมิสามแกนน้ำเงินชมพูดำ
ละอ่อน
ยอกเลยเนาะร้อยบาทเนาะ
เออ
โดน
เรียบร้อย
โดนภูมิห้าวเหีย
เออ
ได้โอกาส
ไอ้หัวเล็ดๆเนาะ
ได้โอกาสว่าอ่อยละอ่อนหน่อยก็อ่อน
เอารถขึ้นได้ก่อนนะ อายุตัดขึ้นนะเนี่ยก็จะใครอุ้ยนวลบนโลกบนลงแล้วมึงไง ขนาดนั้นเสียนโดงเสียนโดงก็ไปละครับ อ่ะใครไหวแล้วก็หาหลายบึกล่ำ ย้อนจิ้มเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ไส้เดี๋ยวก็หมู <laughs> เราไม่อยากกินหมดนะครับสูตรนี้โอ้เน็ต ใส่ตู้เย็นไว้นะครับมักแล้วใส่ตู้เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมง เล่นสนุกกับเมียจมตลอดอะ ชอบอย่างกับเจ้าตลอดครับ มาหมอกอย่างรอบโต๊ะนี่ นี่ถึงคืนนี่ก็ในถึงลำปางอะ ตั้งแต่สองทุ่มตีห้า เดี๋ยวสีลำปางกับท่าอยู่ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็เอาเมนูง่ายๆนะครับเนอะย่างนะครับ ซี่โครงครับ ไส้หวานนะครับไอเบียร์ได้โพสมาละนะครับดึกละ ยังไงขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมา คอมเมนต์ให้กำลังใจ อืม และก็ดีใจขนาดนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าช่วงนี้มันหนาวนะครับเจ้าก็สิบสามองศา จะลุกใส่บาตรกันแบบได้ใส่สักกำลุกที่นอนมันได้ หนาวเกินคน บ่ชอบหนาว <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำก็คอยติดตามนะครับเนอะนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราป้ากันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม